การดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนสวยน่าอยู่ โรงเรียนบัวเชษฐ์วิทยา มีการดำเนินงานเพื่อส่งเสริมให้สถานศึกษาเป็นโรงเรียนสวยน่าอยู่ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนาสภาพแวดล้อมในโรงเรียนร่วมกัน ดังนี้ ด้านนโยบาย มีการประชุมเพื่อวางแผนและกำหนดทิศทางการพัฒนาสภาพแวดล้อมในโรงเรียนโดยการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโรงเรียนสวยน่าอยู่ จัดทำเอกสารหรือแนวทางการดำเนินงานการพัฒนางาน พัฒนาสภาพแวดล้อมในโรงเรียน โดยมีการรายงานโครงการตามแผนปฏิบัติงาน หรือโครงการตามนโยบาย ส่งเสริมให้มีการพัฒนาบุคลากรด้านอาคารสถานที่หรือสิ่งแวดล้อม โดยการนำครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมศึกษาดูงาน อบรมสัมมนา ด้านบริบทและแหล่งเรียนรู้ภายนอก เพื่อนำมาปรับปรุงภูมิทัศน์ของโรงเรียน ด้านกายภาพ โรงเรียนบัวเชษฐ์วิทยา ได้เน้นความสะอาด เป็นระเบียบ สวยงาม บริบทโรงเรียนน่าอยู่ ดังนี้ มีห้องเรียนมาตรฐาน โรงอาหารถูกสุขลักษณะ จุดน้ำดื่มที่สะอาด ลักษณะบริบทห้องสมุดน่าเรียนรู้ มีการเตรียมการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสติดเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า มีการจัดบริเวณโดยรอบภายนอกอาคารร่มรื่น สวยงาม มีการจัดมุม หรือแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติ ส่งเสริมหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หน้าห้องเรียนมีป้ายชื่อห้องเรียน หรือชื่อครู มีการตกแต่ง จัดป้ายประเมินแสดงผลงานนักเรียนเป็นปัจจุบัน ด้านความปลอดภัยในโรงเรียน โรงเรียนได้จัดกิจกรรมส่งเสริมความปลอดภัย ดังนี้ มีการติดตั้งถังดับเพลิง ติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรประจำอาคารเรียน มีเวรยามรักษาความปลอดภัยทั้งเวลากลางวันและกลางคืน และรายงานการอยู่เวรยามประจำผ่านกลุ่มไลน์ของโรงเรียน มีการรับส่งนักเรียนประจำวันในเวลาเช้าและหลังเลิกเรียน มีป้ายเตือนเพื่อความปลอดภัยในโรงเรียนเช่น ป้ายจราจร ป้ายเตือนพื้นที่หรือเขตอันตราย มีการคัดกรองนักเรียนตามมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มีป้ายประชาสัมพันธ์ รณรงค์ตามมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้านการจัดกิจกรรมส่งเสริมสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนในโรงเรียน โรงเรียนได้จัดให้มีการคัดแยกขยะ การทำปุ๋ยหมักจากใบไม้ การนำเสนอผักที่ปลูกด้วยปุ๋ยหมักจากใบไม้ของโรงเรียน การปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวในโรงเรียน กิจกรรมการทำความสะอาดบริเวณเขตพื้นที่รับผิดชอบของนักเรียน การอบรมให้ความรู้ด้านการจราจรแก่นักเรียน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนชุมนุมอาสาพัฒนา ด้านการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผ่านกิจกรรมชุมนุม เช่น กิจกรรมชุมนุมการปลูกพืชสมุนไพร กิจกรรมชุมนุมพลังงานสะอาด กิจกรรมชุมนุมยุวชนประกันภัย กิจกรรมชุมนุมรักโรงเรียน นักเรียนเข้าร่วมโครงการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน และให้ความรู้การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมป่าไม้ นักเรียนศึกษาปัญหาและร่วมกันแก้ปัญหาผ่านกิจกรรมโครงงานสเต็มศึกษา คณะกรรมการสภานักเรียน ร่วมรณรงค์การใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ชมรม To Be Number One ร่วมกับสภานักเรียนโรงเรียนบัวเชษฐ์วิทยา ได้จัดกิจกรรมออกบูธให้ความรู้และขายสินค้า ณ ตลาดนัดอำเภอบัวเชษฐ์ ด้านการมีส่วนร่วมและการสร้างเครือข่าย ผู้บริหาร ครู และบุคลากร มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อม สนับสนุนให้นักเรียนส่งโครงงานเข้าแข่งขัน เช่น เรื่อง เหยื่อล่อปลวกจากสารสกัดเนื้อฝักคูณ ในเวทีถอดบทเรียนการสร้างนวัตกรรมด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมระดับชาติ ณ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต นักเรียนและคณะครู ได้เข้าร่วมโครงการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน และให้ความรู้การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมป่าไม้
ผลงานเชิงประจักษ์ การดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนสวยน่าอยู่ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลอันเป็นที่ประจักษ์ ดังนี้ ได้รับโล่รางวัล รางวัลชมเชยประเภทโรงเรียน โครงการลดเมืองร้อนด้วยมือเรา หวังสร้างเมืองสีเขียวอย่างยั่งยืน โตโยต้าปีที่ สิบสาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลประกาศนียบัตรการส่งผลงานเข้าร่วมในการประกวดโครงงาน พลังเล็กเปลี่ยนโลก ปี เจ็ด ภายใต้หัวข้อ นวัตกรรมรักโลกเพื่ออนาคต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากบริษัทปตท.และบริษัท อสมท ได้รับรางวัลชนะเลิศ จากการประกวดคลิปวิดีโอ การรณรงค์คัดแยกขยะ ทำดีด้วยหัวใจ ลดภัยสิ่งแวดล้อม ประจำปีการศึกษา สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับเกียรติบัตรรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด รางวัลระดับดีมาก สถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการ การประกวดหน่วยงาน และผู้มีผลงานดีเด่นที่ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้เข้าร่วมโครงการ โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ระดับยอดเยี่ยม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คุณครูรุ่งนภาภูกองชนะ ได้รับเกียรติบัตรรางวัลชนะเลิศ จากการประกวดคลิปวิดีโอ ลดเลือกใช้ สไตล์ บี ซี ดับเบิลยู ชนะเลิศระดับดีเยี่ยม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบสาม
ขอบคุณค่ะ